โอเคครับ ก็สวัสดีปีใหม่กันด้วยนะครับ ผมก็ได้ห่างหายไปสักพักเลยเพราะว่า ติดงานแถมป่วยอีกก็เลยไม่ได้ทำคลิปเลยช่วงเนี้ย ก็ขออภัยด้วยแล้วกัน โอเค ในส่วนของคลิปนี้แล้วก็อยู่กับฆาตกร Ghost Face กับ add-on แดงชิ้นหนึ่งที่ผมยังไม่เคยเล่นเลย นั่นคือกล้องแดงนั่นเอง โดย add-on แดงชิ้นเนี่ยผมมองว่ามันเอามาใส่แทน perk บาร์บีคิวก็น่าจะพอได้อยู่นะ เพราะว่าถ้าเราสามารถตีคนที่เราหมายหัวไว้ได้อะเราจะเห็นว่าเจอทุกคนที่อยู่นอกรัศมีเสียงหัวใจไปเป็นเวลา 4 วิเนาะ นั่นหมายความว่าถ้าเกิดเราสามารถตีคนที่เราหมายหัวไว้อะตอนที่เรายังใช้ skill คุมโปงอยู่อะเราจะสามารถเห็นออร่าเซอร์ทุกคนได้เลยเป็นเวลา 4 วิก็น่าจะเอามาเปิดกรอบอ่านเกมก็น่าจะพอได้อยู่ แล้วก็ add-on เขียวนี้จะเป็น ลดเวลา cooldown ของผ้าคลุมราตรีลง 4 วิเนาะ เพื่อให้เราจะสามารถใช้ skill ดูดได้บ่อยหน่อย แล้วก็ในส่วนของ perk ก็ตามนี้เลย อันแรกจะเป็นกั้นเครื่อง2นาที แล้วก็กระทืบไม้ไวเพื่อเพิ่มความต่อเนื่องในการไล่ล่าเนาะ แล้วก็ perk ที่3จะเป็นตัดสินใจหรือ make your choice ที่เมื่อเวลามีคนมาช่วยเพื่อนลงจาก hook อ่ะ คนช่วยจะติดสถานะปลอดกำบังเป็นเวลา 1 นาทีนะ แต่เราต้องออกห่างจาก hook อย่างน้อยก็ 32 เมตรไปอย่างต่ำอ่ะถึงจะได้ใช้ perk นี้นะ แล้วก็ perk สุดท้ายจะเป็น Hex Rune ที่มาถ่วงเกม จะได้ใช้เลยนั่นก็ต้องขึ้นกระดวงทีหนึ่ง โอเค เดี๋ยวเราก็มาดูในเกมดีกว่า Let's go ดู โอ้โห แล้วตอกแรมคินอีกแล้วเนี่ย ประเดิมตาแรกกันด้วยตอกแรมคินเลยใช่ไหม อะไรจะแบบ กันแกล้งกันขนาดนั้น คือเท่าที่ผมไปส่องมา คนจีนอะไรนะ คนที่เป็นลีออนกับคอเดตอะ ชั่วโมงบินเขาเกินแบบ เกินขีดมากอะลีออนก็ 2,000อะคอเดตก็ 1,500 อย่างเงี้ย <laughs> ไม่รู้ว่าจะ ตีใครไหม เพราะว่าด่านนี้ถ้าเกิดคนเล่นเป็นอะอย่างที่บอกไปหลายคลิปนะว่ามันไล่คนยากมาก เจ๋ ปั่นอยู่ปะเฮ้ยไม่ นี่ไง ปั่นได้เยอะด้วยเนี่ย ลีออน เรียบร้อย <laughs> มองข้างหน้าเยอะไปอะ สวัสดีเพื่อน หมาแดงเปิดกรอบมีคอเด็ดอยู่ ใกล้แล้วก็มีคนปั่นอยู่ตรงอะไรนะ บ้านเมเยอร์บ้านข้างบนอะ คงไม่มีใครอยู่ใกล้ละ โอเคก็แขวนเลยแล้วกัน เดี๋ยว ลงไหมแอะ คุณรอช่วยเพื่อนคนที่เซียน โอเคเราเห็นตำแหน่งคนแค่2คนอะมีข้อเด็ดกับอะไรนะคนที่อยู่ตรงบ้านเมเยอร์บ้านไม่ใช่ตรงกลางอะ โอเคช่างมันแล้วกันเราไปไล่คนที่อยู่บ้านนี้ดีกว่า ไม่รู้ว่าเขามองหลังปะ โอ้โหดูเนี่ย ดูเขาปั่นได้เยอะเลยเนี่ยเขามองกัน ไม่เห็นล็อก ไม่เห็นล็อก เห็นก็บ้าแล้วเขาก้าวไปก่อนจะเอ๊ะพอดี <laughs> นี่ไงเห็นออร่าโอเค1 2ข้อเด็กกำลังวิ่งไปช่วย ผมวิ่งกลับไปเลยทันปะขอใช้ตะเกียงหน่อยเอาไปก่อนแล้วกันผมขอแขวนก่อนนี้ก่อน ร้ายนี่ไงเห็นป่ะเสียงคอเด็ด เรามีเวลา1 นาทีที่จะ หาคอเด็ดให้เจอซึ่งเจอไม่ได้ก็อีกเรื่องหนึ่ง ผมไม่รู้ว่าเขาวิ่งออกไหนนี่ไงนี่ไงเอ้ยได้ไม่ลีออน โอเคตอนนี้ก็เดินดิ่งหา คอเด็ดก่อน นี่อันนี้ลีออนนะ เดี๋ยวนะตัวเอง พับไม้เพื่อ มีแทงหลังอยู่ไม่ใช่เหรอเดี๋ยวผมหาคอเด็ดก่อนเจ จริงๆนี่ไงผมเจอคอเด็ด อยู่ตรงถนนอะเมื่อกี้เห็นชุดดำๆอยู่ นี่ไงสวัสดี ไอ้คนที่มองหน้าตัวเองที่ปากกำบังอยู่นะเพื่ออะไรเนี่ย <laughs> เพื่ออะไรเนี่ยเดี๋ยวนะเมื่อกี้จิวเขาไปปั่นไฟจนติดใช่ไหมเนี่ย โคตรโหดเลยคือแบบทำเพื่อเครื่องก่อนมากัน แล้วก็ บ้านหลังนี้ เจ๊ ปั่นต่อไปเนี่ย ไม่เงียบกริบเลย โอเคเขาลงหุ่นกันเนี่ยแล้วก็ เดี๋ยวได้ยินเสียง จริงด้วยอะ เหมือนออกด้านหลังป่ะเมื่อกี้ โอ้โหนึกว่าโดดมาช่วยน่ะ ตัวเรื่องไฟตานี้เกิดค่อนข้างห่วยนะแต่มันอยู่นานจังเลยเนี่ย เอามาห่างก่อนโอ้สวัสดี ดูให้เยอะก่อน ถ้าเกิดเรามาไล่อย่างเงี้ยไม่ทันนะผมปล่อยก่อนนะ เดี๋ยวอย่ามองอย่ามองอย่าเป็นถ้ามองขนาดนั้นถ้าเกิดผมดูดคนนี้เต็ม99ปุ๊บนะคนนี้จะเปย์ไม้ทันทีอะ ผมไว้ก่อน เอ้าคนนี้เซียน คนนี้เซียนจะประหลัดบอกไม่ได้ละผมปล่อยนะ เดี๋ยวใครมาช่วยเนี่ยเหมือนจะเป็นสตีฟปะผมปล่อยก่อนให้เขาติดนั่นก่อน เรียบร้อยเสียงสตีฟแน่นอนนะ ไปเลยไล่ตีฟต่อเลย นี่ไงจิวนี่อยากจูใช่ไหมเนี่ยหลอกไฟมา หลอกเพื่อนเลยมาดูคนที่วิ่งยาว โอเคทีนี้ก็ตามมาเพื่อนกัน แต่เครื่องมัน4เครื่องสักพักแล้วเนี่ย ข้างในไม้อยู่ บัดทีเพื่อนปิดไฟแล้วก็หลอกไฟทีหนึ่ง <laughs> จริงๆการปิดไฟของตัว Ghostface เนี่ยมันก็เหมือนเป็นการหลอกไฟอย่างหนึ่งเลยเนี่ย เดี๋ยวเพื่อนขึ้นเสาไปนะ มีใครมาแค่เอาเทมไปเนี่ยรู้สึก หนาวร้อนโอเคไม่มีอ่ะ เดี๋ยวนะเกิดที่โล่งขนาดนี้ยังจะแบบ ไม่โดนถอนอีกไงเหมือนลีออนเขาจะปั่นอยู่เครื่องนี้ปะ ถ้าว่าเป็นเครื่องแรกที่เขาปั่นอะเครื่องไกลๆนู้นผมไม่ไปนะมัน ไกลเกินอะ เจ๊สวัสดี จริงด้วยเนี่ย ดูให้มากสุดก่อน เจ๊ เจ <laughs> มันต้องพังไม้เนี่ยพี่ออกละโอเคด้านหลังไปละ คือเวลาเล่นเลยนะ Ghostface ก็พยายามแบบดูดให้เขาให้มากสุดอะถ้าเกิด ดูดไม่ติดแล้วโดนเปิดโปงโอ้โหนั่นไงจนได้โดนเปิดโปงก็ไม่ต้องไปฝืนอะไรต่อนะเพราะว่าที่ดูดไปนี่คือมันเสียเปล่าอะ เราก็จะแบบจังหวะ jump scare ดีกว่าไอ้คนที่วิ่งฉีก ไปไกลเลย นี่เป็นรอยเลือดนี่เป็น ลีออนปะจริงด้วยอะลีออนไม่ยอมฮิวด้วยอะเนี่ย ผมไปก่อน เฮ้ยนี่ไงใครทำอะไรอยู่คอม map เนี่ย เป็น สตีฟอ๋อสตีฟเขาฮิวแตก ไปว่าเขาฮิวตัวเองปะถ้าเกิดฮิวตัวเองนี้เขาไม่มีแทงหลังอะนะ มาผมไล่ไปเลย แน่ๆคนที่เหมือนเขาจะกลัวผมตียัดไม้อีกอะ โอเคเขาฮิวตัวเองไปนะซ้ำเลยแล้วกันมา โอเคตอนนี้เราไม่มีอะไรห่วงเกมนะฮะเดี๋ยวคนนี้ตาย จริงดิ เอาอะไรวะเนี่ยเพื่อนไปช่วยช้าหรือว่าไง ตอนนี้ผมยังไม่ได้ใช้ไอ้มันแดงเลยคือได้ใช้แค่ ต้นเกม2รอบอะ ยังไงดูดิฮะ ดูความปั่นเยอะดิฮะ สวัสดีเขาเด็ด99ไว้ก่อนนะ99ไว้ก่อนเรียบร้อย อีไม่โดนโอ้โหหน้าต่างนี้มีด้วยเหรอเนี่ย มาด่านนี้แบบ หน้าต่างอะไรคือแบบจุดบนโคตรดีอะ บางทีจุดที่แบบเหมือนจะไม่มีมันดันมีเฉยเลย มาตอนนี้ถ้าเกิด เขาเด็ดเขาเล่นเป็นเขาจะต้องเปย์ไม้นะ น่ามีไม้อยู่ ลบเลยแล้วกันใครก็วนกัน เรียบร้อย ลีออนอยู่ใกล้ มีแค่ลีออนคนเดียวอะ คิดว่า จิ้วผมไม่เห็นอะก็ไปว่าน่าจะปั่นอยู่เครื่อง ไม่เห็นตรงกลางอะ มาเพื่อน3คน กับ3เครื่อง ฝั่งนี้ปะผมไม่เห็นออร่าใครเลยเมื่อกี้ เชไม่เงียบกิ๊บเลยยังไงจริงด้วย ไอ้จิวอย่างจิวอย่างเงี้ย มา มันดูเขาเยอะมากนะ ร้อย อีตีไม่โดน มาหาเพื่อน จิวคนนี้ค่อนข้างวนคมอยู่เนี่ย รอบไหนเพื่อน หลอกไฟมา หลอกอีกรอบนึง อันแน่โอเค ผมก็ยังไม่เห็นออร่าลีออนอยู่ดีผมปล่อยกันนะให้เขาติดตะเกียงกัน ออกมาห่างกันนะเรียบร้อยได้ไง เดี๋ยวค่อยไป ทุยเดี๋ยวค่อยไล่ไอ้นะ ลีออนต่อกันได้มีเวลาตั้งนาทีหนึ่งยังไงเจอลีออนแล้ว มีจิวไม่ใช่จิวไอ้นะเขาเด็ด อยู่ข้างเนี่ยคือเลยโยนเกียร์แล้วเหรอ ไม่อยากเล่นแล้วว่างั้น ผมไล่ลีออนนะ เอาว่าลีออนแบบติดปากกำบังอยู่ เฮ้ยวันนี้ตันตู้ เอาว่ะ ขอตันตู้ก่อน คือมองว่าถ้าเกิดตันตู้เนี่ยถ้าเกิดไม่มีเพื่อนมาซับช่วยทีหนึ่งอ่ะมันผมว่าไม่โอเคนะเพราะว่าเวลาตันมันแค่3 วิเองอ่ะ มันไม่ได้แบบว่า ทิ้งระยะห่างจากตัวผีสักเท่าไหร่อ่ะ เอาว่ะคนนี้ โคตรโคม เดี๋ยว ค่อยๆโดดหรือว่าไงเนี่ย อ๋อเป็นโดดเงียบก็ว่า ผม ไม่ได้ยินเสียงก็โดดเฉยเลยเป็นโดดเงียบของ อะไรนะคอมโบกับตันตู้ได้อยู่ เพื่อของเมกโทมัส เอ้าด้านล่าง ใครปั่นระเบิดวะเนี่ย เจ๊ เดี๋ยวนะ เอาบดีจิวเลนไทย เชดูได้เยอะมากนะ ขึ้นบนคนที่วนเป็น คนที่ค่อนข้างแบบวนคูมเลยเนี่ย ดูเขาก้าวไว้ก่อนนะ โอเคเดี๋ยวปลดปลงอ่ะก็ ปล่อยไว้ก่อน เอามาข้างล่างเฉยเลย ดักอ่ะดักนี่แหละ <laughs> ที่เพื่อนจะเข้าจุกเด็กไหน ลงล่างต่อ รอพ่อคุมทำงานนะ เจ๊ สวัสดีเพื่อน ดูไม้ปับ เฮ้ คือที่ผมกดตีไม่ใช่ไม่กดตีว่า ผมกันเลยนะ skill หายอ่ะ เป็นการที่ดูดมานี่คือเสียเปล่าเลย จะวนจุกนิ้วเฮ้ย มันเป็นจุกเด็กอะบ้านหลังเนี้ยผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ มาเพื่อนไปไหน เก้าๆนะ ไปไหน มาดีว่ากดตีไปเลย นี่ไงมีนีออนอยู่ใกล้ มาเพื่อนไล่ต่อเลย ไล่ทีก่อน ไม่ยอมหรอก เห็นแค่ลีออนคนเดียวอะ ที่เหลือไปไหนไม่รู้ หาคนเด็ดไม่เจอ โอเคน้องจิวขึ้นต่อไปก่อน มา คือว่าเป็นด่านอื่นน่าจะโอเคกว่านี้แต่ด่านนี้นี่คือแบบ จุดเล่นจุดเนียนอะไรก็ค่อนข้างเยอะ ออกมาห่างกันเนาะจะได้ เดี๋ยว นี่ลีออน เจ๊ <laughs> นี่ไง หวัดดีคอเด็ด ผมดูคอเด็ดได้โคตรเยอะเลย99ไปก่อน ถ้าเกิดเต็ม100นี่คือเขาจะเปย์ไม้อะ ต้องร้อยแล้วเพราะว่า มันมีคนมองอยู่ ไปไหน ได้ใช้อันแดงด้วยโอเคมีจิวเขาอยู่ตัวเองไปละแล้วก็ลีออนอยู่ขอบแมปเรียบร้อยฮะ คือถ้าเกิดผมจำจิวนี่คือแบบสบายเลยนะเนี่ย ได้มีกล่องพยาบาลป่ะเพราะว่าเห็นจิวเขาถือกล่องพยาบาลมาอยู่ น่าจะยังอยู่ที่เดิมฮะตรง รู้สึกเหมือนจะหน้าบ้านนี่ป่ะ ผมล่องหนไปเลย จะล่องหนคุมโปงไปเลย นี่ไง เจ๋งอยู่ใกล้นี่เองหวัดดีคุณ วาเลนไทน์ เอ๊ะมันแดงไม่ใช่แบบใช่ มา ได้ใช้ดวงท้ายเกมใช่เลยเมื่อกี้เลออนเขาวิ่งอยู่ขอบแมป เจอนะ นี่ไงสวัสดีเพื่อน คุณเคนเนดี ฉีกปะนี่อ๋อโอเคไม่ได้ฉีกไปไหน มาเพื่อนดูดมาดูดมา ถ้าในไม้ไปเนี่ย หลอกไฟมา หลอกอีกรอบหนึ่งหลอกจนกว่าเธอจะพอใจ โอเคอย่างน้อย ไอ้แดงตอนนี้ก็ได้ใช้มันเหมือนเป็นบาร์บีคิวเลยแนวคิดผมนะ มันก็ไม่ได้เป็นแนวแดงที่โกงหรือดีเด่นเลยขนาดนั้นนะ น่าจะมาแทนแบบพวกบาร์บีคิวเลยได้อยู่ แต่ถ้าเกิดเราจะใช้ประสิทธิภาพมันให้เต็มที่อ่ะเราต้องตีตอนที่แบบเรายังคุมโปงอยู่อ่ะถ้าเกิดเรา อ้าวคนนี้ออกไปเฉยเลย จะได้จังถ้าเกิดเรามาตีตอนที่แบบเสียงหัวใจเรายังอยู่อ่ะไม่ได้คุมโปงเงี้ยคือเราจะแทบไม่เห็นออร่าใครเลยอ่ะ แต่ถ้าเกิดเราตีตอนเราคุมโปงพอดีอ่ะคือเราจะเห็นออร่าทุกคนแผนที่เลยอ่ะคือค่อนข้างดีอ่ะ เหมือนแบบเปิดกรอบแบบหนึ่งประมาณนั้นเอาไว้อ่านเกม โอเคอย่างไรก็ได้ใช้แล้วกัน โอเคโอ้โหแรงแดงล้วนเลยแล้วคนนี้เป็นรูปโลกน่าจะเป็น epic ปะเขาแบบใจร้อนออกเกมเฉยเลย ก็ จีผม เอาหวารอบนี้ได้ ด่านปาเลฟเฟรสด่านของ ไม่กระต่ายระบาย คุมปูมโอ้โหโทเทมดูไปเกิดเนี่ยไปเกิดตรงเครื่องไกลสุดด้วยนะเนี่ย ผมว่าโทเทมนั้นไม่น่าอยู่เกิน2 นาทีอ่ะผมรีบดิ่งไปหาก่อน น่าจะเกิดใต้ตีนเจอเลยวะนะเฮ้ยเดี๋ยว มีเขามีข้างบน จูเจน จูเจน ยูจีน อะไรจะเดือดแบบนั้น ผมว่าเขาเห็นผมแหละแต่เขาเหมือนกับแบบว่าถอดโทเทมเพื่อทีมก่อนอะไรเงี้ย โอเคคิดว่าตอนนี้เขาน่าจะเห็นโทเทมผมหมดละ ผมน่าจะคุมตรงนี้ก่อนผมเห็นเฟิร์มิเนี่ยนะผมจะไปไม่เห็นก่อนเอามาห่างก่อนจะได้ใช้ตะเกียงหน่อย เอาดิเพื่อน ช่วยดิ ช่วยดิ ช่วยดิช่วยดิ ช่วยดิว่าเขาไม่ช่วยหรอกเขาถอนโทเทมก่อนจริงด้วยเห็นปะ อีกคนหนึ่ง <laughs> อะไรจะรักโทเทมนี้ขนาดนี้ คือเซิร์ฟนี้แบบเห็นปะคือสุดโต่งมากอะ คือเขาสุดโต่งในเรื่องของแบบอย่างเงี้ย โคตรสุดยอดอะ แล้วพลีกายเพื่อโทเทมเอาเดินติด โอ้โหแต่ยากโคตรคุม มาเพื่อนตัวเองแต่ยากไปนะ จะจุ๊จะอะไรขี้ดี จะจุกจะอะไรคิดดีๆ ยูจีนเขา เอ้ยนะช่วยเพื่อนไปละ แปลว่าไม่มีแทงหลังแล้วแหละมาแค่เทมต่อปะ นี่ไงเป็นเฟิงหมินถ้าเกิดตัวหมินแตะอย่างนี้ก็แปลว่า ไม่มีแทงหลังอีกก็แหละ ก็ตามเลยแล้วกันมาปิดไฟเลยครับความเหล่ทอ คิดว่าตอนนี้ก็มันอาจจะใช้ให้มันแดงแหละเอามาไล่มันแล้วกัน อุ้ยคนนี้วิ่งฉีกนึกว่าเข้าไม้น่ะ แปลว่าคนนี้คุมปะ หลอกไฟมา เอ้ยว่ะไม่หลงด้วยคนนี้ ติดเลยครึ่งนึงแปลว่าพวกหมีข้างบนสุดน่าจะแบบ ทำเพื่อทีมมากอะ เอาว้าคนนี้ โอ้โหตายยาก ตายยากแม่นทุกคนเลยตั้งแต่น้องแคเรนฟิวนะ ล้มคนได้กี่คนเนี่ยคนที่4แล้วมั้งเนี่ย ก็ยังไม่ได้ใช้ให้มันแทงอยู่ดี โทเทมแน่ ต่อปะ เจ๊เอ้าเงียบกริบเลย ถือว่าอยู่นานกว่าที่คิดแล้วตอนแรกคิดว่าไม่น่าอยู่เกิน2นาทีตอนนี้ก็ เกิน2นาทีไปละมีคนปั่นไฟข้างบน ได้เป็นเฟิงหมินอ่ะผมรอเขาไปช่วยก่อน จะได้ใช้แบบตะเกียงคุ้มหน่อย ยังไงเสียงนี้เป็น ยูจีน ยูจีนมาช่วย ยูจีนตายยากปะตายยาก ตายยาก โอเค ตามนั้น ลบคนได้คนที่เหลือแล้วจำไม่ได้แล้วก็ยังไม่ได้ดูดสักที ตอนนี้ผมกลายเป็นตัวเดินตีเพียวๆเลยเนี่ยมาเพื่อนผมจะห่วงโทเทมอะ โทเทมมันอะห้ามแคะไม่เงียบกิ๊บเดี๋ยวเจ๊ ไม่ใช่ปั่นมันเนี่ยอ๋อปั่นอยู่เครื่องนี้ว้าวผมดูดโอ้ปั่นแยก เขารู้ว่าผมห่วงโทเทมเขาก็เลยปั่นแยกแม่งเลยแล้วกัน ผมรอคนมาตอนเนี้ย รอคนวิ่งมาทางทิศเนี้ยจะมีป่ะ <laughs> อันนี้เฝ้าเลยหน่อยอะเนี่ย มีนะวิ่งผ่านตัวบ้านไป นี่ไง เดี๋ยวเอียงจิสูไม่เอียงเฉย เห็นไหมวิ่งมา2คนเลยอ่ะ มาเพื่อน ตอนนี้มันดูดได้โคตรเยอะเลยอะ ผมต้องเอาแคร์นะ โอ้โหแคร์เป็นคนมองด้วยนะ ไม่ไล่อะ ถ้าเกิดผมไล่นี่คือที่ดูดมาที่เสียเปล่าอะ มาเพื่อน ไล่คนนี้ก็ได้ตอนนี้เหมือนมีฟงหมิ่นข้างบนอะที่เขา ปั่นไฟอยู่อะ มาเพื่อนคนที่เบียดคมอะ มาดีเพื่อนผมหลอกไฟอะ เอ้าโดนล่างอย่างนี้เรียบร้อยนะ อ๋อ balance ก็ว่า ไล่คนนี้ก็ได้ ไล่คนนี้ก็ได้ เอาโลกเหรอโลกเหรอ เดี๋ยวโอ้โหคนที่มอง ถ้ามองกับเราอะเป็นยูจีนปะที่มองอะ ยูจีนจริงด้วย ตัวเองจะตายแล้วยังจะมองอยู่รอไฟมา มูนบอกกลับมาเจ๊ ตัวเองมี balance นะ โอเค แทงหลังไม่น่ามีอะน่าจะฮิวตัวเองไปแล้ว ก็ซ้ำเลยแล้วกัน <laughs> มาไว้ค่อยมาเล่น add-on ตอนช่วงท้ายเกมแล้วกัน เดี๋ยวผมจะเจอหมดแล้วตอนเนี้ย มาเพื่อน ดูดิเยอะมากนะจะเอาไงกับผมลงไม้ปราบ อีเอาว่ะคนนี้ มาเพื่อน คนนี้ค่อนข้างเล่นเป็นเลยคนนี้ มาพอดี เอาไงผม เอาว่ะ คนนี้แบบคมมากคนเนี้ย มาเพื่อน เรียบร้อยนะงกไม้เกินอะเราอะเจอคนปั่นไฟอยู่นู่นคนหนึ่ง น่าจะเป็น แคร์นะผมเดินไปก่อนเดี๋ยวที่จะมองสิโอ้โหอะไรจะแบบทำมองขนาดนั้น นี่คนนึง โอ้โหใครมันบังอาจมอง เป็นเฟิงหมินเนี่ยผมปล่อยกันไปอุ้มคนที่ล้มก่อนก็ได้ พี่แต่คนทับมองกันแต่เนี่ยไม่ได้ดูใครดีๆเลย แต่อย่างน้อยก็ได้ใช้มันแดงแหละตั้งหนึ่งรอบ คือมาอ่านเกมอะไรพอได้อยู่ ฮุกที่อยู่ใกล้ ฮุกนี่เองมีคนมาหอนเทพนะได้เป็น เฟิงหมินคนข้างบนอ่ะ ได้เป็นเฟิงหมินชุด ชุด gamer girl ป่ะ ชุดที่สวยๆอ่ะ นี่ไง ไปกัน ผมไปหาแคลร์ดีกว่า รู้สึกแคลร์มันอยู่ตรงเนี้ยตรงเครื่องเนี่ย นี่ไงเพิ่งปล่อยเครื่องด้วยนะ โอเคดู99ไว้ก่อนเนาะ ก็อย่างที่บอกไปตามเมื่อกี้นะว่าถ้าเกิดเราดูเต็มร้อยปุ๊บอ่ะ เขาจะทำการเปมาทีเราจะตีเขาไม่ได้เพราะว่าเขากลัวโดนทีล้มอ่ะ เดี๋ยวไปได้ละ ทำไม่ได้ทำไม่ได้ เรียบร้อย เรียบร้อยนี่หมายถึงว่าเขาพับไม้นะ ไม่น่าเผลอดูดเลยเมื่อกี้นึกว่าเขาจะวัดใจแบบไม่ยอมพับไม้อะไรอย่างงี้ หมาเพื่อนหลงไฟเหรอ ไม่ได้ ด่านอะไรล่ะ ชวนกันชิบหาย หมาเพื่อน ล้มนะ ล้มนะนี่ไงเจอ เฟิงหมินอีกคนนึงกำลังไปถอนโทเทมด้วยมาผมเดินหาเลยนะ หวังว่าน้องแคร์คงไม่มีลูกเองนะ นี่ไงผมเจอละ <laughs> นี่ผมลงทุนแบบขึ้นบ้านใหญ่ไปเลยเนี่ย ค่อยถอนโทเทมไม่ได้ปะ จริงด้วยฮะ เจ๊ เอ้า ดึงหลังไม่ได้เฉยอะไรวะน่ะ โอเคไม่เป็นไรฮะตอนนี้ก็ โอเคแล้วโอ้ตายยากทำไมตายยากกันคมจังเลยอะ ตายยากกันคมจังเลย โอเค <laughs> ตาดีได้ใช้แดงแบบ กี่รอบเนี่ยรู้สึกเหมือนจะ2ป่ะไม่2ก็3อะแต่โอเคอย่างนั้นก็ได้ใช้แหละ เอาเป็นว่ามันใช้อย่างนี้ละกันนะ คือมันถ้าเกิดจะต้องคุ้มจริงๆอ่ะอย่างที่บอกไปตามเมื่อกี้คือเราต้องตีคนที่เราดูดเต็มร้อยแล้วอ่ะตีตอนคุมโปงพอดีอ่ะ แล้วเราจะเห็นออร่าทุกคนในแมปอ่ะ เอ้าขอบใจมากที่บอกตำแหน่งให้ผม ถ้าเกิดเขาไม่มองผมที่ผมไม่รู้ว่าเขาอยู่ไหนอะเนี่ย โอเคตอนนี้ก็ ค่อนข้างสนุกเลย คือมันสนุกตอนช่วงต้นเกมอะที่เขาพยายามจะแบบ ดื้อดึงถอดที่ผมไม่ได้อะก็จับหลังรัวๆไปเลยโอเคก็ เป็นไงบ้างอะสำหรับ Ghost Fake Add-on แดงที่ผมไม่รู้ว่าจะเรียกว่าเลอะเทอะได้ป่ะแต่มันก็ ค่อนข้างมีประโยชน์อยู่นะ <laughs> โอเค จีผม โอเคผมซื้อมานะในแมกับเดอะพิกเนี่ยผมขอเวลาปั้นหน่อยอย่าขอกันเยอะนะ <laughs> ใจเย็นๆกันหน่อย